สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์บุทองเกษตรพิศโลครับวันนี้คุณเก๋พามาดูแปลงนาข้าวอีกหนึ่งแปลงครับมีการเริ่มต้นและเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวมาพูดคุยกับเธอเลยครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะอ่าคุณเก๋ตรงนี้เขตตำบลอะไรครับตำบลศรีพิลมค่ะอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศณุโลกค่ะอ่าแปลงนี้กี่ไร่ครับแปลงนี้20ไร่ค่ะอ่าแปลงนี้20ไร่นะครับแล้วแปลงนี้นะครับฤดูการนี้มีการเริ่มต้นอะไรอย่างไรครับก็คือเริ่มต้น ฟางเราจุดไม่ได้คือตอนนี้เขารณรงค์ไม่ให้จุดฟางอะค่ะเราก็เลยมองหาตัวที่จะมาย่อยสลายฟางอะค่ะเพื่อที่ไม่ต้องจุดฟางอะค่ะแล้วตอนนี้ก็คือได้ลงเบวไปสองขวดค่ะอืมสองขวดใช่อ่าวันนี้วันที่สามแล้วค่ะเพิ่งไปได้สองสามวันเองเพิ่งสองสามวันเองใช่ครับสองสามวันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับก็คือฟางย่อยฟางย่อยแล้วก็เนี่ยค่ะดิน ดินคือยุ่ยค่ะฟางยุ่ยดินมันไม่แน่นนะคะดินมันซุยขึ้นค่ะนะครับอ่านี่ใช้ไปแค่สองขวดเองใช่ค่ะสองขวดสองวันกับกี่ไร่เนี่ยยี่สิบไร่ค่ะยี่สิบไร่เนาะ,ะอ่าก็ถือว่าประหยัดนะครับไม่ได้เพิ่มต้นทุนอะไรมากเลยแต่แก้ปัญหาในเรื่องของฟางที่เผาไม่ได้ะนะเพราะว่าเขาก็ไม่ให้เผาแล้วเนาะใช่่ไม่ให้เผาฟาง ฝนจะลงกันแล้วและที่สําคัญฝนก็ตกอีกนะครับการกําจัดฟางหรือตอฟางก็ยุ่งยากดังนั้นก็เปลี่ยนมันเป็นปุ๋ยในดินซะดีกว่านะครับโดยการใช้ตัวนี้เนาะบานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนาข้าวครับที่มีการเริ่มต้นนะครับโดยการใช้บาว นะครับน่าสนใจทีเดียวครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าแปลงนี้นะครับจะได้ข้าวผลลัพธ์ดีแค่ไหนครับกับการเริ่มต้นดีๆแบบนี้วันนี้ต้องขอบคุณคุณเก๋มากครับผมนะัทพงศ์ทองกเกษตรพิทักโลกลาไปก่อนสวัสดีครับ